โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนเนาะ พี่ชื่อพี่การนะครับ จากเพจ Guide by Garn นะครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สี่ นะครับ อยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีเนาะ พอดีวันนี้เกณฑ์การรับสมัครต่างๆเนี่ยของแพทย์รอบหนึ่งของรามาเนี่ยมันเพิ่งออกมาใช่ไหม พี่ก็อยากจะมาวิเคราะห์หรือว่ามาช่วยไกด์ให้น้องๆดูว่าเออแบบมันเปลี่ยนตรงไปมากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วก็ดูว่าน้องๆสามารถเตรียมตัวหรือว่า แบบต้องปรับตรงไหนบ้างเผื่อบางคนอาจจะเริ่มไปแล้วอะไรเงี้ยครับ โอเค พี่ขอ disclaimer ไว้ก่อนนะ คือตัวพี่ถึงแม้ว่าจะเรียนอยู่รามา แต่พี่ไม่ได้มี insight หรือว่ามีแบบเออข้อมูลวงในมากๆ พี่ก็เห็นประกาศเหมือนน้องเหมือนกันนะ พี่ไม่ได้มีข้อมูล insight อะไรเลยนะ โอเค ขอ disclaim นี้ไว้ก่อนเนาะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเค อันนี้นะครับเป็นประกาศเนาะในส่วนของ part portfolio นะ พี่ขอเน้นแค่ part portfolio แล้วกัน เพราะว่าส่วนอื่นนะน้องๆสามารถไปอ่านเองได้ แต่ว่า portfolio เนี่ยบางคนอาจจะแบบทำไปแล้วหรือบางคนอาจจะแบบเออยังไม่เห็นว่ามันเปลี่ยนไปตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย พี่ก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็แชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ความรู้สึกหรือว่าแชร์แบบพวกวิธีการเตรียมตัวหรือวิธีการรับมือต่างๆอะไรเงี้ยให้น้องน้องๆฟังเนาะ น้องๆจะได้สามารถแบบเริ่มเขียนกันได้ หรือว่าบางคนอาจจะเขียนไปแล้วก็สามารถปรับแก้กันได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ โอเค portfolio เนาะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนเหมือนเดิมเนาะ อืม ซึ่งโอเค ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของ personal statement เนาะ personal statement น่ะมันจะเปลี่ยนไปนิดเดียว เปลี่ยนไปไม่เยอะ อันดับแรกก็คือ personal statement อ่ะมีทั้งหมด สามคำถามใหญ่เนาะ มี ห้าคำถามย่อยเนาะ ใครอยากรู้ว่ามี ห้าคำถามย่อยตรงไหนบ้างเนี่ยไปที่พี่เคยทำคลิปวิเคราะห์ไปแล้วนะ เหมือนของปีที่แล้วนะ พี่ทำคลิปวิเคราะห์ไปแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยพี่ได้อ่าน personal statement ของน้องๆที่กำลังจะยื่นหลายๆคนเนาะ แล้วหลายๆคนตอบคำถามไม่ครบ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเขียนตัว personal statement หรือว่าตัว SOP นั่นเอง อืม ก็พี่ทำคลิปวิเคราะห์แล้วน้องๆสามารถไปดูได้นะ เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ตรงนี้เนาะ หมายถึงว่าแปะรูปคลิปไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีข้างล่างเนี่ย ข้างล่างก็จะมีตัวของลิงก์คลิปด้วยนะ เดี๋ยวพี่ก็แปะไว้ให้เหมือนกัน ไปดูวิเคราะห์ได้ว่า เอ้ย ว่าคำถามแต่ละข้อแบบอยากจะให้น้องตอบเกี่ยวกับอะไร แล้วแบบน้องๆสามารถตอบเกี่ยวกับอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย พี่ก็จะวิเคราะห์ไปแล้วนะครับปีที่แล้ว สามารถไปดูได้ อืม ทีนี้ต่อมานะครับ ส่วนที่เปลี่ยนเนาะของ personal statement เนี่ย คือจำนวนคำเนาะ ปีปีแล้วปีปีที่แล้วเนี่ย หรือว่าจริงๆอ่ะย้อนไปถึงปีพี่หรือว่าปีก่อนหน้ารุ่นพี่เลยเมื่อสักห้าหกปีที่แล้ว ทุกปีอ่ะมันจะเขียนได้ทั้งหมด ห้าพันสามร้อย ตัวอักษรรวมช่องว่าง ปีนี้เขาเหลือ สี่พัน ซึ่งในมุมของพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนทำไม อาจจะเพราะว่าด้วยจำนวนคนที่สมัครที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าด้วยเขาพี่ไม่รู้ว่าเขาลดจำนวนกรรมการคนตรวจด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะแบบมองว่ามันแบบมากจนเกินไปอะไรเงี้ย แต่แต่ว่าในมุมพี่พี่รู้สึกว่าแอบแบบแอบแบบแอบแบบทำร้ายเด็กนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเหมือนแบบมันเขียนได้น้อยลงเนาะ หมายถึงว่าพื้นที่ในการ express หรือว่าพื้นที่ในการบรรยายแบบตัวเองอะไรเงี้ยค่อนข้างน้อยน้อยลงเนาะ เพราะว่าจริงๆปัญหาของการเขียน personal statement นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันคือการเขียนแบบไม่ไม่พออะไรเงี้ย ปัญหามันคือเขียนแล้วมันเกินซะมากกว่า ซึ่งจริงๆ ห้าพันสามร้อย หลายๆคนก็เขียนเกินอยู่แล้ว บางคนแบบอยากอธิบายมากขึ้นหรืออยากแนะนำตัวให้กรรมการรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเหลือ สี่พัน อ่ะมันแบบน้อยลงไปอีกนะ ซึ่งโอเค ก็ ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ซึ่งจริงๆ หนึ่งพันสามร้อย ที่หายไปพี่ว่ามันได้แบบเกือบ paragraph หนึ่งเต็มๆเลยอะซึ่งแบบมันค่อนข้างเยอะ อืม แต่ว่าทีนี้ก็ต้องแบบ เพราะว่าเหมือนที่บอกเนาะมันมีสามคำถามใหญ่สามคำถามใหญ่แล้วมีห้าคำถามย่อยเนาะที่ต้องตอบห้า point ย่อยที่ต้องตอบเนาะ แปลว่าพื้นที่ในการตอบแบบมันแบบค่อนข้างน้อยลงจริงๆ ซึ่งโอเคน้องอาจจะต้องแบบ เออ ต้องปรับตัวในการแบบเขียนบางอย่างให้กระชับขึ้น หรือว่าแบบ เออ เรียกว่าไงหมายถึงว่า คือ พยายามโฟกัสที่ตัวแบบเนื้อหาหรือตัวแบบสิ่งที่ต้องอธิบายเงี้ยเพราะมันเป็นแบบอย่างน้อยคนอธิบายเนาะมันก็คือแบบ requirement ว่าน้องต้องอธิบายหรือว่าน้องต้องพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างใช่ปะเออแต่ว่าแบบน้องก็ยังต้องแบบ keep ความแบบเรียกว่าไงหมายถึงว่าไม่ได้มีแต่แบบไม่ได้มีแต่ตัวเนื้อหาอย่างเดียวน้องต้องแบบใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยเออหรือว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยพี่ก็แนะนำว่ามันแบบค่อนข้างยากแต่ว่าพี่รู้สึกว่าน้องๆสามารถทำได้ค่อยๆแบบค่อยๆปรับค่อยๆค่อยๆก็คือคือถ้าเราวางเนื้อเรื่องดีอะไอตัวการใช้คำก็อาจจะแบบทำให้แบบเรียกว่าไงหมายถึงว่ากระชับแล้วก็แบบประหยัดคำมากขึ้นอะไรเงี้ยครับลองดูนะลองดูอืม อันนี้คือในส่วนของเอ่อ personal statement เนาะอืมต่อมาเนาะในส่วนของตัวที่ สอง อันนี้เป็นส่วนใหม่นะคือตัว curriculum curriculum vitae นะครับหรือว่าตัว CV นั่นเอง ซึ่งโอเค ถามว่า CV อันนี้ CV อันนี้เขาขออะไรบ้างเขาคือเขาขอ CV เนาะมีความยาวไม่เกิน หนึ่ง หน้า เอ สี่ เนาะเป็นสิ่งที่แสดงลำดับเหตุการณ์สำคัญ หรือว่าไทม์ไลน์พร้อมระบุชื่อรางวัลและกิจกรรมที่ได้เข้าร่วม โดยสรุปข้อมูลอย่างกระชับและชัดเจน เน้นหลักๆอยู่ก็คือ หนึ่ง ก็คือมันเป็นไทม์ไลน์ที่ระบุรางวัลระบุกิจกรรมต่างๆเนาะอืมอันนี้คือสิ่งแรก อันนี้คือคำอธิบายว่า CV เนี่ยเขาต้องการให้เขียนอะไร สอง ก็คือขอความกระชับและความชัดเจน คืออ่ะ คืออันเนี้ยคือพี่พี่มองนะในส่วนตัวพี่มองว่ามันคือ list สรุปว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง หรือว่าทั้งชีวิตเนี้ยของน้องอ่ะแปลง่ายๆนะทั้งชีวิตเนี้ยของน้องน้องทำอะไรไปแล้วบ้าง น้องทำไปเมื่อไหร่น้องทำไปที่ไหนทำอะไรไปบ้าง เออ คือไม่ไม่ได้เน้นรายละเอียด ไม่ได้เน้นว่าเอ้ยแบบ reflection คืออะไรน้องได้เรียนรู้อะไรหรือว่าได้อะไรยังไงน้องไม่ไม่ได้เน้น part นั้น แต่ว่าเน้นว่าน้องทำอะไรไปมากกว่า พี่ว่าเป็น space ที่ดีเป็นแบบเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้น้องๆอะโชว์ได้โชว์กิจกรรมที่น้องทำมากขึ้น เพราะบางคนมันทำมาเยอะจริง ๆ แล้วบางคนแบบเออเรียกว่าไงหมายถึงว่าแบบมันหลากหลายมากจริงๆอะไรเงี้ยก็สามารถเขียนได้หรือบางคนมันแบบทำสิ่งเดิมแต่ว่าทำซ้ำๆทำทำซ้ำๆเรื่อยๆซึ่งอาจจะเป็นแบบโชว์ถึงเรื่องของแบบความพยายามหรือว่าความแบบมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งสิ่งนั้นอะไรเงี้ยการโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน แล้ว อีกอันหนึ่งพี่รู้สึกว่าน่าสนใจก็คือพี่ในมุมนี้ในอันนี้พี่เพิ่งคิดวันนี้เนาะเพราะว่ามันเพิ่งออกวันนี้เหมือนกัน พี่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากขอ CV ด้วยเนี่ยคือเขาแบบอาจจะอาจจะนะย้ำว่าอาจจะพี่ไม่รู้นะอันนี้คือในมุมพี่พี่คิดเฉยๆพี่พี่มองว่าเขาอาจจะแบบพยายาม สแกนดูด้วยมั้งว่าแบบดูหาคนที่ทำกิจกรรมมาตลอด ไม่ใช่ว่าคนที่มาทำตอนช่วงท้ายๆอย่างเดียว หรือว่าคนที่แบบมานั่งแบบเพิ่มตอนช่วงแบบม หกอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมาปั่นงานเพิ่มเพื่อเอามาใส่พอร์ตอะไรเงี้ยเออเพราะว่าตัว CV ก็จะเป็นตัวบอกไงว่าน้องทำกิจกรรมตอนอันนั้นอะตอนไหนอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าตัว CV เป็นตัวที่หนึ่งก็คือเหมือนที่บอกเนาะได้น้องได้โชว์แบบ full portfolio ของน้องเลยว่าน้องทำอะไรไปแล้วบ้างเป็น full list เลยนะอืมสองก็คือเป็นตัวแบบเหมือนช่วยแบบบอกว่าน้องทำมาอย่างด้วยความสม่ำเสมอไม่ได้แบบมารีบทำตอนท้ายๆอะไรเงี้ยอืมทีเนี้ยก็คืออีก point หนึ่งก็คือแบบเขาขอว่าหนึ่งไม่เกินหนึ่ง เอ สี่ นะซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันแบบไม่ได้บอกว่าแบบคือปกติอ่ะพี่ขอเกริ่นก่อนปกติถ้าสมมติว่าใครพอรู้อยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยก็คือของรามาส่วนใหญ่มันจะเป็นการกรอกในระบบเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนไปกล่องข้อเป็นกล่องข้อความเป็นแบบ text box อะไรเงี้ยอยู่บนหน้าเว็บเป็น web base อะไรเงี้ยแล้วน้องไปกรอกเข้าไปนั้น ซึ่งทีเนี้ยพอเขาขอ CV เป็นหนึ่งหน้า เอ สี่ อ่ะส่วนพี่ว่ามันอาจจะเป็นในรูปแบบของเป็นแนบไฟล์หรือว่าแนบ พี ดี เอฟ อะไรเงี้ยแนบ Canva อะไรเงี้ยประมาณเป็นเป็น feel feel นั้น แล้ว เรื่องของแบบเออฟอนต์หรือว่าแบบตัวหนังสือขนาดตัวหนังสืออะไรเงี้ย text size ต่างๆอะไรเงี้ย font size ต่างๆเงี้ยมันอาจจะยังไม่ออกมาหรืออาจจะยังไม่ชัดเจน พี่ไม่รู้ว่ามัน customize ได้มากแค่ไหนอาจจะต้องรอประกาศในอนาคตเนาะว่าแบบเอ้ยว่าเขาขอแบบ format ไหนอะไรเงี้ยบางทีอาจจะขอเป็นไทยสารบัญสิบสี่ สิบหกอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเออแต่ว่าณตอนนี้พี่ว่าน้องเตรียมไว้ก่อนเนาะหมายถึงว่าเตรียม list ไว้ก่อน ซึ่งโอเคพี่พี่ไม่เคยทำใน YouTube แต่ว่าในใน ไอ จี อะพี่เคยแจกตัว template การแบบเตรียมตาราง คือพี่ไม่ได้แจกสำหรับอันนี้หรอกแจกสำหรับ CV โดยเฉพาะหรอกคือพี่เตรียมตารางเป็นตารางรวมกิจกรรมไว้เป็นโพสต์อันนี้ใน ไอ จี นะคือพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้อยากขายนึกออกปะแต่ว่าแต่คืออันนี้พี่พี่พูดจริงพี่ไม่อยากขายจริงๆแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแบบมันมันเป็นสิ่งที่พี่ทำทำพี่พี่ทำมาเองก็คือช่วงนั้นพี่ทำเองก็คือเป็นเหมือนชีตเป็นเหมือน Google Sheet รวบรวมกิจกรรม เพื่อที่ว่าเวลาแบบไปเล่าให้คนอื่นฟังหรือว่าเวลาแบบหยิบไปทำพอร์ตแบบไม่ว่าจะเป็นของที่รามาหรือว่าของที่อื่นอะไรเงี้ยน้องจะได้แบบมี database รวมว่าน้องทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรไปแล้วบ้าง ซึ่งในในซึ่งในซึ่งใน CV ตรงเนี้ยเออใน CV ตรงเนี้ยมันก็คือเหมือนเป็นจุดที่น้องสามารถแบบเอา database ตรงนั้นมาก๊อปลงได้เลยแค่จัดเป็นแบบไทม์ไลน์เฉยๆเออก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากไปเอา template หรืออะไรเงี้ยพี่มีแจก template อยู่ในโพสต์ ไอ จี นะสามารถไปเอาได้ใน ไอ จี Guide by Garn นะครับโพสต์สีเขียว อันนี้เลย อืมอันนี้คือ part ของ CV เนาะถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้นะ ไม่ว่าจะเป็น personal statement CV หรือว่า part ต่อๆไปเนาะถามได้หรือว่าอยากแชร์ไอเดียก็แชร์กันในคอมเมนต์หรือว่าแชร์กันผ่าน ดี เอ็ม ของพี่ก็ได้นะ ดี เอ็ม ดี เอ็ม พี่ก็เปิดอยู่เสมอนะใครสงสัยอะไรก็สามารถทักมาถามได้ โอเคปะอืมภาษานี้เขาก็ไม่ได้บอกนะขอเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษพี่ก็พี่ว่าน่าจะแบบอันนี้ภาษาอะไรก็ได้เพราะโดยปกติของรามาไม่ว่าจะเป็นพอร์ตหรือว่าแบบ personal statement อะไรเงี้ยก็เขียนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอะไรก็ได้อืมแล้วแต่ที่ถนัดเลยนั่นเองโอเคอันนี้คือของ CV นะอืมต่อมาต่อมา ต่อมาคือ part รวมกิจกรรมนะ อืม ซึ่งโอเค อันเนี้ยก็คือเขาขอ สิบ กิจกรรมเหมือนปีที่แล้วเนาะ คือปีก่อนๆมันจะเป็น สิบห้า แล้วเหลือ สิบสอง แล้วเหลือ สิบ อืม ซึ่งแต่ก่อนอ่ะปีที่แล้วอ่ะปีล่าสุดเลยปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วมันจะ สิบเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สาม กับ เจ็ด ก็คือ สาม อันใหญ่กับ เจ็ด อันย่อย ซึ่ง สาม อันเนี้ยเขาขอเขาแบบเหมือนขอประมาณ อันนี้คือพูดให้เผื่อน้องๆบางคนที่แบบยังไม่เคยฟังเนาะสามอันเนี้ยคือเหมือนประมาณว่าเป็น สาม อันใหญ่ของเรา อันที่เราเรา proud มากหรือว่าเราภูมิใจหรือว่ามันมีคุณค่าต่อตัวเรามากๆอะไรเงี้ย อันนี้คือ สาม อันใหญ่ ต่อมา เจ็ด อันย่อย อันนี้คือเป็น เจ็ด อันที่แบบที่มันที่มันแบบเออเป็น เจ็ด อันอื่นๆที่เป็นกิจกรรมสนับสนุนในการเป็นแพทย์หรือในการแบบเป็นตัวตัวเป็นสนับสนุนความเป็นตัวของเราอ่ะเออประมาณนั้น ซึ่งโอเคไอ้สามอันเนี้ยแต่ก่อนมันเขียนได้พันสี่แล้วไอ้เจ็ดอันเนี้ยมันเขียนได้เจ็ดร้อยตัวตัวหนังสือตัวอักษรอ่ะรวมช่องว่างอะนะซึ่งปีเนี้ยอันเนี้ยก็คือก้อนเนี้ยมันไม่มีแล้วเว้ยก้อนเนี้ยมันไม่มีแล้วเขาบอกว่าสิบอันเนี้ยทุกอันมีความสำคัญพอๆกันพี่ว่าเขามองอย่างนี้นะอืมเพราะว่า อืมพี่ว่ามันสำคัญพอๆกันก็คืออ่ะซึ่งจากเจ็ดร้อยเนี่ยมัน up ไปเป็นแปดร้อยเนาะแปดร้อยไม่เกินไม่เกินแปดร้อยซึ่งโอเคอันเนี้ยดีเพราะว่าหลายๆคนเวลาเขียนเจ็ดร้อยมันแบบไม่พอจริงๆเพราะว่าแบบมันมันยาวอะบางทีอะเออประมาณนั้นแปดร้อยต่อหนึ่งกิจกรรมเนาะ โดยเป็นกิจกรรมที่แสดงศักยภาพโดดเด่นในด้านต่างๆ ก็คือเป็นเหมือนกิจกรรมที่แบบมีความโดดเด่นทางด้านต่างๆนั่นเอง ซึ่งและสอดคล้องกับโครงการที่สมัครอันนี้เขาขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ แปลว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งโอเค ถ้าสมมติใครสมัคร เอ็ม ดี เอ็ม Eng อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบมีกิจกรรมที่มีความสอดคล้องกับโครงการ เอ็ม ดี เอ็ม Eng เช่นไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นพวก Innovation Engineer หรือ Engineering หรือว่าพวกแบบ Medical Innovation พวกแบบ Bio Biomed Bio อะไรเงี้ยนึกออกปะประมาณนั้น Bioinformatics ใดๆอะไรเงี้ยก็สามารถใส่เข้ามาได้ หรือถ้าเป็นพวกแบบ เอ็ม ดี เอ็ม เอ็ม ก็จะเป็นพวกแบบกิจกรรมในเชิงของบริหารในเชิงแบบ management หรือว่าพวกแบบ soft skill อื่นๆ ที่สำคัญในการแบบบริหารการจัดการต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถใส่เข้ามาได้เหมือนกัน คือพี่อยากเน้นตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาขีดเส้นใต้ไว้แปลว่าแบบมันสำคัญจริงๆ ซึ่งโอเค อันนี้เป็นเช่นนะไม่จำเป็นต้องระบุครบทุกข้อเนาะเช่นอันหนึ่งก็คือกิจกรรมสะท้อนตัวเองเนาะสะท้อนตัวตนของตัวเองส่งผลถึงลักษณะหรือคุณสมบัติของผู้สมัครปัจจุบันก็คือเป็นกิจกรรมที่ ที่แบบแสดงความเป็นตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกกีฬาพวกงานอดิเรกต่างๆอะไรเงี้ยกีฬาดนตรีหรือว่า แบบจิตอาสาใดๆอะไรเงี้ยก็สามารถเขียนได้เหมือนกัน ต่อมาคือเหรียญรางวัลโอลิมปิกวิชาการ ต่อมาเป็นผลงานด้านศิลปะดนตรีกีฬาความเป็นผู้นำตั้งแต่ระดับโรงเรียน กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ volunteer เนาะอืมแล้วก็ผลงานด้านวิชาการ เช่นแบบโครงงานวิทย์นวัตกรรมอะไรเงี้ยหรือว่าพวกแบบค่ายวิชาการต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถเขียนได้เหมือนกัน ประมาณนั้น คือหลักๆก็คือหมายถึงว่าจะใส่อะไรก็ใส่ได้แหละประมาณนั้น คือเป็นกิจกรรมที่ แสดงศักยภาพโดดเด่นก็คือถ้าเรามองว่าเราโดดเด่นทางด้านใด คือไม่จำเป็นว่าเราต้องมีครบก็ได้ เห็นไหมเขาเขียนอยู่ว่าไม่จำเป็นต้องมีครบทุกข้อหรือว่าครบทุกด้าน เราเราอาจจะเป็นคนที่แบบถนัดแบบ volunteer หรือบางคนอาจจะเป็นแบบเด็กสวนเด็กโอลิมปิกวิชาการใช่ไหมแล้วก็สามารถใส่พวกนั้นหนักๆเยอะๆก็ได้เหมือนกัน หรือว่าบางคนอาจจะแบบ เอ้ย เราอยากเป็นคนที่ถนัดหลายด้านเราก็ใส่แบบปนๆกันหลายๆอย่างก็ได้ ให้ครบสิบอันอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน โอเคปะเออ อือฮึ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือสิบกิจกรรมเนาะอันละแปดร้อยซึ่งถามว่าพี่พี่รู้สึกยังไงกับสิ่งนี้ใช่ไหมพี่รู้สึกว่าหนึ่งก็คือ ตั้งแต่ปีก่อนๆที่เขาลดจากแบบสิบสองเหลือสิบอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยชอบเพราะพี่รู้สึกว่าแบบมันเป็นเหมือนการแบบลดพื้นที่ที่ทำให้ทำให้น้องอ่ะแบบสามารถเขียนหรือสามารถโชว์กิจกรรมที่ตัวเองทำได้ ซึ่งถ้าสมมติว่าอาจารย์หรือใครดูอยู่อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า <laughs> ตัวผมเองในฐานะคนยื่นพอร์ตแล้วก็ในฐานะที่แบบดูแลหมายถึงว่าช่วยให้คำปรึกษาน้องๆมาทุกๆปีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่า เรียกว่าไงหมายถึงว่าการที่น้องๆมีโอกาสได้ยื่นหรือว่าได้แสดงความเป็นตัวเองมากขึ้น ผมว่าก็มีประโยชน์ต่อตัวน้องแล้วก็มีมีประโยชน์ต่อตัวคณะด้วยที่ที่จะได้รู้จักน้องมากขึ้นอะไรเงี้ยผมมองอย่างนี้มากกว่านะอืมแต่ผมก็เข้าใจในมุมของอาจารย์นะบางคนอาจจะแบบหมายถึงว่าอาจารย์บางคนอาจจะอาจารย์บางท่านอาจจะมองว่าว่าแบบว่ามันใช้กำลังในการตรวจค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งผมก็เข้าใจในส่วนนั้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าในเมื่อในเมื่ออาจารย์หรือว่าในเมื่อรามาธิบดีเงี้ยอยากได้คนที่เหมาะกับตัวรามามากๆอะไรเงี้ย ผมว่าผมว่าการที่เรารู้จักเขามากขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่แบบทำให้เราแบบ match กันมากขึ้นผมมองอย่างนั้นนะส่วนตัวอืม โอเค ทีนี้มองในในพูดให้พูดให้กับน้องฟังเนาะก็คือพี่รู้สึกว่าหนึ่งก็คือแบบผลงานมันแบบน้อยลงเนาะแล้วการที่สามกิจกรรมหลักมันหายไป พี่รู้สึกว่า คือพี่พี่ชอบความความเป็นสามกิจกรรมหลัก คือพี่ไม่ได้แบบชอบความแบบหมายถึงว่าพี่ไม่ได้รู้สึกชอบเพราะว่ามันคุ้นเคยหรือว่าชอบเพราะว่าแบบมันเรียกว่าไงหมายถึงว่าแบบ nostalgia หรือแบบชอบความแบบ original อะไรเงี้ยพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ชอบเพราะว่าเหตุผลนั้นด้วยพี่ชอบเพราะว่าสามกิจกรรมหลักอะมันเหมือนมันมันได้คิด process เพิ่มเติมนะสิ่งที่เวลาแบบมีคนมาถามว่าเราจะเลือกอันไหนเป็นสามกิจกรรมหลักแล้วเราเราจะเลือกอันไหนเป็นเจ็ดกิจกรรมย่อยหรือว่าสิบสองกิจกรรมย่อยอะไรเงี้ยพี่มองว่าแบบ เพราะว่าพี่มองว่า จะพูดว่าไงดีหมายถึงว่าพี่มองว่าแบบคือมันมันได้คิดอะเพราะว่ามันได้คิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติถ้าเราจะแทนตัวเองด้วยสามกิจกรรมบางอย่างแค่สามอย่างเนี้ยเราจะหยิบอะไรมาแล้วเพราะอะไรหรือว่า พี่จะชอบพี่จะชอบถามน้องเสมอว่าเอ้ยน้องหยิบอันเนี้ยมาแบบหรือว่าน้องหยิบสักอย่างมาน้องมองว่าสิ่งนั้นนะมีคุณค่าต่อน้องยังไงหรือว่าทำให้น้องเติบโตยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเออน้องภูมิใจอะไรในตัวมันอะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าพอเราแบบทำให้มันเป็นสิบกิจกรรมที่แบบเท่าๆกันอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่า แบบว่าแบบเออมันก็มันก็มันก็แฟร์เพราะแบบหมายถึงว่าทุกคนก็ตั้งใจทำกิจกรรมทุกอันเท่ากันอะไรเงี้ยประมาณนั้นหรือว่าทุกคนก็ชอบกิจกรรมหลายๆอันเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแต่ว่าคือก็เข้าใจในมุมนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าการที่แบบหยิบสามกิจกรรมมาไฮไลท์อะไรเงี้ยการรู้สึกว่าว่าแบบมันมันดีต่อตัวน้องมากกว่าด้วยแล้วก็มันแบบมันได้มันได้แบบ express ความเป็นหลายๆอย่างความเป็นตัวเองหลายๆด้านด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่ะสมมติสมมติพูดอย่างนี้ก็ได้สมมติว่าน้องสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วน้องทำงานกลุ่มอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเออสมมติว่าถ้าน้องมีสามกิจกรรมหลักให้เลือกเนี่ยน้องอาจจะไม่ได้เลือกสามอย่างเหมือนกันก็ได้แต่ว่าพอน้องแบบต้องยื่นสิบกิจกรรมหลักที่แบบน้องที่น้องทำด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยน้องก็อาจจะยื่นเหมือนกันหมดก็ได้ซึ่งแบบความแตกต่างมันก็แบบก็น้อยลงไปอีกอะไรเงี้ยคือถ้าหมายถึงว่าถ้าในถ้าหมูคือ part reflection part อะไรเงี้ยแบบ part คำอธิบายเงี้ยมันอาจจะต่างกันอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าเออบางทีแบบพอเราลดแบบ part ที่แบบเป็นความเป็น personal ของตัวน้องหรือว่า part ที่น้องสามารถ customize ได้เองว่าจะหยิบอันไหนขึ้นมาเล่าหรือว่าหยิบขึ้นอันไหนขึ้นมา represent ความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยพอพอ part เหล่านั้นหายไปอ่ะแบบการความแบบเรียกว่าไงถือว่าความ unique ในตัวของน้องอ่ะก็แอบแบบต้องน้องต้องพยายามดึงออกมาให้มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบบางทีกิจกรรมอาจจะซ้ำกันหรือว่ากิจกรรมมันอาจจะแบบใกล้เคียงกับของเพื่อนให้ได้แบบมากขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะเออคือน้องต้องแบบ คือน้องต้องเหนื่อยขึ้นในการแบบทำให้แปดร้อยอันเนี้ยมันแบบมีความเป็นตัวเองแล้วก็แบบมีความ represent ตัวเองโดยที่แบบ โดยที่ถ้ามันซ้ำกับคนอื่นก็อาจจะต้องแบบทำให้มันเป็นมีความเป็น personal มากขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นอืม ซึ่งโอเคคอมเมนต์ส่วนตัวก็คือไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจกับสิบกิจกรรมแต่ แล้วแล้วมันเพิ่มขึ้นเป็นแปดร้อยอ่ะคือจำนวนคำมันก็หายไปด้วยเนอะปะเอออันเนี้ยมันคือเท่าไหร่นะอ่ะสมมติบวกเลขใช่ไหมอันเนี้ยมันคือสี่พันสองใช่ปะ บวกกับ สี่ร้อยสี่พันเก้าใช่ปะซึ่งมันก็ได้ประมาณ เอ่อเก้าพันหนึ่งร้อยใช่ปะอันนี้มันเหลือแค่แปดพันเองน้องหายไปพันหนึ่งเหมือนกันเห็นปะ แบบพันหนึ่งเอ้ยอันนี้ก็หายไปพันสามแล้วอันนี้ก็หายไปอีกพันหนึ่งร้อยเงี้ยน้องหายไปสองพันสี่ร้อย แบบเยอะมากอะไรเงี้ยอืม ก็ สู้ๆครับน้องๆ คือ คืออย่างน้อยก็คิดซะว่าอย่างน้อยปีนี้เขาไม่ตัดกิจกรรมเราออก ซึ่งถามว่าตัดไหมพี่ว่ามันก็ตัดมันตัดสามกิจกรรมออกอะมันก็คือแบบ สามกิจกรรมใหญ่แล้วไปต่อเป็นสามกิจกรรมเล็ก พี่ว่า แอบโหดร้ายไปหน่อยอะไรเงี้ย อืม แต่พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนก็สามารถใส่ได้แล้วก็น้องๆทุกคนก็อาจจะสบายขึ้นโดยที่แบบไม่ต้องมาเลือกกิจกรรมที่ represent ตัวเองอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบชอบกิจกรรมทุกอย่างอะไรเงี้ย เออ แบบชอบมากกว่าสามอย่าง ชอบแบบห้าอย่างภูมิใจห้าอย่างอะไรเงี้ย เออ อยากเลือกสักห้าอย่างหกอย่างอะไรเงี้ย เออ น้องๆก็สามารถแบบเรียกว่าไงหมายถึงว่า มันพอทุกอันมันแบบอธิบายได้เท่ากันเงี้ยน้องๆก็แบบ เออ ก็รู้สึกว่าก็เต็มที่ได้กับหลายอย่างมากขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนั้น อืม สู้ๆนะน้องๆ อืม สู้ๆครับ อืม อ่า ต่อมาส่วนที่สี่กับส่วนที่ห้าเนาะ ส่วนที่สี่กับส่วนที่ห้าเนี่ยจริงๆ พี่ขอพูดไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ว่ามันคือเหมือนมันเหมือนเดิมเนาะ ส่วนที่สี่กับส่วนที่ห้า ส่วนที่สี่คือ part ที่เป็นแบบหลักฐานกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกไฟล์ พี ดี เอฟ หรือพวก YouTube อะไรเงี้ย ก็คือส่งได้แบบส่งว่าเราทำกิจกรรมนั้นจริง หรือว่าเป็นส่งแบบให้เขาดูเพิ่มเติมอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน เห็นป่ะ แต่ว่าโดยที่ไฟล์ที่แนบต้องเป็นใช้แสดงหลักฐานเฉยๆเห็นไหมมันเป็นแค่หลักฐานที่ว่าโชว์ว่าเราทำกิจกรรมนั้นจริงๆคำอธิบายเพิ่มเพิ่มเติมตรงนี้ก็จะไม่มีผลต่อการพิจารณา ก็คือแบบน้องจะแบบไปใส่เพิ่มอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนกันตรงนั้นแบบว่าเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเป็นแบบเอกสารเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเขาดูสิ่งนี้เพื่อเป็นหลักฐานเฉยๆว่าน้องทำกิจกรรมนี้จริงๆ ประมาณนั้น ต่อมาส่วนที่ห้าเนาะเป็นแบบจดหมายอ้างอิงและรับรองผู้สมัครอันนี้ก็อันนี้มันเขาเขียนมาค่อนข้างยาวนะแต่ว่าจริงๆมันก็คือตัว recommendation letter เหมือนเดิม สองฉบับนะครับอืมที่เหลือก็เหมือนเดิมเนาะคือหลักๆที่เปลี่ยนนะก็คืออันหนึ่งก็คือตัวตัว CV ที่เพิ่มขึ้นเนาะก็คือตัว list กิจกรรมอืมโอเคคำถามหนึ่งก็คือน้องๆอาจจะบอกว่าเนี่ยพี่ตัว CV อ่ะใส่แค่แบบสิบอันนี้แล้วมันจะซ้ำกันไหมอะไรเงี้ยพี่ก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะว่าตัว CV อ่ะมันเป็นแบบ แบบสมุดบันทึกทั้งหมดเลยเป็นแบบสมุดเป็นรายรายชื่อหรือว่า list รายแบบกิจกรรมทั้งหมดรายชื่อกิจกรรมทั้งหมดที่น้องๆเคยทำมาคือน้องทำสักห้าสิบ สองร้อยน้องใส่เข้าไปหมดเลยใน CV โอเคปะแบบไม่ต้องหยุดแค่สิบน้องทำอะไรน้องใส่ไปให้หมดเลยใน CV มันคือแบบเหมือนที่บอกมันคือพื้นที่ที่น้องสามารถไล่ยาวทั้งหมดว่าน้องทำอะไรกิจกรรม น้องทำกิจกรรมอะไรไปไปบ้างในชีวิตนี้ของน้องอะไรเงี้ยประมาณนั้นส่วนในส่วน part portfolio ก็เปลี่ยนเนาะก็คือแบบมันลดเหลือสิบกิจกรรมเฉยๆแล้วอันละแปดร้อยอะไรเงี้ยซึ่งโอเคอาจจะต้องอาจจะเขียนง่ายขึ้นแต่ว่าแบบ แต่ว่าพื้นที่ที่ทำให้แบบ express ความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยก็อาจจะน้อยลงประมาณนั้นเหมือนกันแล้วก็ personal statement เนาะจำนวนคำ เหลือ สี่พัน หายไปเยอะนะตอนแรกแบบนึกว่าจะเหลือสัก โหถ้าลดพี่ถ้าลดจาก ห้าพันสามร้อย พี่ก็คิดคิดว่าเอ้ยสัก ห้าพัน ไหมหรือสัก สี่พันห้าร้อย ไหมโห สี่พัน นี่แอบโหดร้ายไปนิดนึง เพราะว่าแบบคำถามคำถามเดิมอะคือเขาไม่ลดจำนวนคำถามเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยทำไมถึงให้เขียนเอาลงพี่ก็ไม่เข้าใจว่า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 ด้วยเหตุผลอันใดแต่ว่าพี่ว่ากรรมการกรรมการก็คงแบบก็คงเห็นว่าสมควรแล้วไม่งั้นมันก็คงไม่ออกมาแบบนี้เนาะเขาก็คงประชุมกันแล้วแหละอืมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับน้องๆเออสู้ต่อไปนะครับ ถ้าสมมติว่าให้มองโลกในแง่ดีก็คือแบบเออก็ก็จะได้แบบเขียนน้อยลงค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเออ แต่ก็ ขอให้น้องๆเขียนอย่างเต็มที่เนาะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามในวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถามใน ไอ จี ก็ได้นะ ดี เอ็ม ไอ จี ได้นะ ไอ จี เออ guide underscore by underscore Garn นะครับ guide by Garn นะครับอืมตอนนี้ก็มี TikTok แล้วนะ แต่ว่า TikTok ก็ลงคอนเทนต์เหมือน ไอ จี แหละ แต่ว่า follow ไปก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวพี่เองเนาะอืมแล้วก็ใครที่ดู YouTube นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับ ฝากด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันมากๆนะอยากแบบอยากเพิ่มหมายถึงว่ายอด subscribe จะได้เพิ่มเพิ่มนะจะได้แบบจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อเนาะแล้วก็สำหรับใครที่เออสนใจนะครับเออก็สามารถติดตามคอนเทนต์ได้ใน ไอ จี นะครับมีคอนเทนต์ลงเรื่อยๆนะครับก็ไว้เจอกันครับ ก็คลิปนี้ค่อนข้างแบบค่อนข้างเรียกว่าไงหมายถึงว่าค่อนข้าง spontaneous นิดนึงเนาะคือคลิปมันหมายถึงว่าตัวประกาศมันออกมาเมื่อเช้าเนาะแล้วพี่ก็อัดวันนี้เลยนะวันที่ สิบห้า เดือน เจ็ด เนาะอืมก็ เออหวังว่าพี่น่าจะพูดค่อนข้างหมดแล้วมั้งเท่าที่คิดอะไรเงี้ยวันเนี้ยก็คือหลักๆก็คือ คือนั่นแหละน้องน้องอาจจะต้องพยายามมากขึ้นในพื้นที่ที่มันน้อยลง ประมาณนั้น อืม ถามว่าพี่ชอบไหมพี่ก็บอกตรงนี้เลยว่าพี่พี่ไม่เห็นด้วย กับการที่มันลดไปค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า part CV พี่เห็นด้วยนะพี่ชอบนะแบบมันได้โชว์ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนที่บอกมันกันแบบมันช่วยสแกนคนที่แบบมานั่งทำช่วงหลังๆด้วยอะไรเงี้ยอืมอ่ะทีนี้น้องอาจจะถามพี่ว่าพี่แล้วสมมติถ้าหนูทำช่วงหลังๆเป็นไรไหม แบบผมหนูควรใส่ทั้งหมดเลยไหมอะไรเงี้ยเออพี่ว่าก็ใส่ได้นะพี่ว่าใส่ได้เออเพราะสุดท้ายมันก็คือกิจกรรมที่น้องทำอยู่ดีคือหมายถึงว่าถึงแม้ว่าน้องจะแบบมาทำตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยหรือว่าน้องมาทำช่วงช่วงแบบช่วงม หกหรือว่าช่วงแบบม ห้าเทอมสองหรือช่วงม หกช่วงท้ายๆที่จะยื่นอะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะกิจกรรมที่น้องทำอ่ะน้องไม่ได้ทำเพื่อ ได้อยากได้รายชื่อเพิ่มอ่ะหมายถึงว่าอยากอยากได้รายรายรายกิจกรรมเพิ่มอ่ะน้องทำเพราะว่าน้องอยากทำหรือว่าน้องอย่างน้อยก็คือถ้าน้องอยากทำเพราะว่าน้องอยากได้กิจกรรมมาเพิ่มใช่ปะอย่างน้อยน้องก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายในการทำกิจกรรมนั้นพี่ว่าน้องก็สามารถใส่ได้อยู่ดีนึกออกปะเออแบบไม่ต้องกลัวไม่จำเป็นต้องกลัวที่ว่าที่ว่าจะใส่หรือจะไม่ใส่อะไรเงี้ยคือมันใส่ได้เออใส่ได้จริงๆพี่พูดจริงๆโอเคก็ไว้เจอกันครับมีโอกาสก็ไว้คุยกันได้นะครับก็ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากเออ YouTube กับ ไอ จี ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ